สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องชั่งไผ่ล้อมพี่น้อง สบายดีวันจันทร์พี่น้อง วันที่ 22 เดือน 1 พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดพี่น้อง หาก็ได้หยุดหลังจากที่เฮ็ดงานมาตลอดตลอดเนาะ ก็บ่มีเวลาค่อยว่างพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาไปถ่ายคลิป มาจากฟิวเจอร์ไปต่อพระราม 2 หาก็ได้อยู่สาขาเจ้าของเนาะพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีอยากมาขอบคุณพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้องหลายๆ ขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตามช่องบ่าวชั่งมาตลอด ตอนนี้มีผู้ติดตามฮอด 1,000 คนเลยพี่น้องเนาะ 1,000 คน แล้วก็เวลาการเบิ่งวิดีโอก็ 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง ถือว่าผ่านแล้วพี่น้องเนาะ หลังจากเฮ็ดมาจักปีวะ เกือบเข้า 2 ปีบ่ เกือบปีกว่าพี่น้อง ปี 5-6 เดือนเนาะ หลังจากที่เฮ็ดมาปี 5-6 เดือน ตอนนี้ช่องผ่านแล้วพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาติดตามบ่าวชั่งมาโดยตลอดจนช่องผ่านเนาะ ผ่านก็บ่แม่นว่าสิผ่านแบบ 100% หรือยังอีกประมาณ 3-4 ขั้นตอนพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นะผู้ติดตามผ่านแล้ว ชั่วโมงการรับชมผ่านแล้ว และยังอีกประมาณ 3 ขั้นตอนนี่แหละ เฮ็ดให้ฮอด 10 เหรียญ แล้วก็เพิ่นสิส่งพินมาให้ แล้วก็ยืนยันตัวตน แล้วก็เฮ็ดให้ฮอด 100 เหรียญ อิหยังเลยพี่น้อง ยังหลายขั้นตอนอยู่เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ ที่เข้ามาติดตามโดยตลอด <coughs> หลังจากที่เฮ็ดมาเป็นปีพี่น้อง หาก็ผ่าน <laughs> ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดเป็นปี คนอื่นเฮ็ดแป๊บเดียวผ่าน แต่ว่าบ่าวชั่งเฮ็ดเป็นปี ปีกว่าจั่งผ่าน ก็บ่ได้ว่าดอก เพราะว่าเฮาบ่ขยันเฮ็ดคลิปหั้นนะพี่น้อง ช่องอื่นไปเบิ่งเขา เขาสิเฮ็ดคลิปหลาย มื้อหนึ่งประมาณ 3-4 คลิป แต่ว่าบ่าวชั่ง <laughs> อาทิตย์หนึ่งจั่งได้ลงคลิปหนึ่ง เพราะว่ามันบ่มีเวลาถ่ายหั้นนะ แล้วก็ <coughs> กับเวลาถ่ายมันมีเวลาจำกัดพี่น้อง ถ่ายแต่วันหยุด <laughs> คือมื้อนี้เนาะ วันหยุดนี่มีเวลาถ่าย เพราะว่าตื่นมาไปเฮ็ดเวียก ค่ำมาแล้วก็กลับห้องนอน มันบ่มีเวลาไปถ่าย นอกจากสิไปหั้นไปนี่ จั่งมีเวลาไปถ่ายไปซี้นะ แต่ก็สู้ซนมาจนช่องผ่านพี่น้อง <laughs> พอดีเกือบเข้า 2 ปีผ่าน <laughs> ผ่านการเฮ็ดมาก็ได้เรียนรู้หยังหลายๆ อย่างพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็สิมีแบบคนมาเว้าให้ว่า เออ เฮ็ดไปก็บ่ได้คือเขา บ่ดีคือเขาดอกเนาะ แต่ว่ามักพี่น้อง มัก คือยูทูบนี่บ่าวชั่งบ่ได้เฮ็ดแต่มาอยู่ประเทศไทยเลยพี่น้อง บ่าวชั่งเฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้าน เฮ็ดตั้งแต่อยู่บ้าน เสีย คันผู้ติดตามเก่าๆ ที่ติดตามบ่าวชั่งคืออ้ายเอเนาะ ที่ลาวติดตามบ่าวชั่ง ก็ตอนนั้นลาวสิฮู้ว่าบ่าวชั่งเฮ็ดคลิปตั้งแต่อยู่บ้าน คือตอนนั้นเฮ็ดมักนี่แหละ เรียนจบมาแล้วมันก็บ่มีหยังเฮ็ดเลยพี่น้อง ก็เลยไปเฮ็ดยูทูบ เฮ็ดคลิปลงยูทูบ เฮ็ด โอ้ย ได้ประมาณ 3-4 คลิปนี่แหละ คนติดตาม 100 กว่า ก็เลยช่วงนั้นหย่า แล้วก็มาประเทศไทย แล้วก็บ่ได้เฮ็ดเลย แล้วก็มาตอนนี้เฮ็ดอีก คิดพ้อว่า เออ เฮามีความสามารถด้านนี้ เฮาแบบมักในการเว้า การถ่ายคลิปนี่ กลับมาเฮ็ดยูทูบดีกว่า แล้วก็มาอยู่ประเทศไทยประมาณ 4 เดือน แล้วก็ถ่ายคลิปต่อพี่น้อง ลงมือถ่ายคลิป เฮ็ดคลิปต่อ มันก็ถามว่า <coughs> ช่วงแรกเฮ็ดมีคนเว้าให้บ่ มี <laughs> ส่วนหลายสิเป็นเอื้อยน้องตัวเองนี่แหละ <laughs> มึงสิเฮ็ดเป็นหยังวะ เฮ็ดคือผีบ้านี่ <laughs> ว่าซั่ง สิไป ส่วนหลายไปหลิ้น หรือว่าอยู่ในห้องนี่สิอยู่กับเอื้อยกับน้องนะ ตอนเอื้อยมาใหม่ๆ แล้วก็สิถ่ายคลิปแบบนั่งกินข้าวกันก็ถ่าย <laughs> เวลาถ่ายคลิปมันก็สิเว้าว่า เอื้อยผู้ใหญ่ <laughs> มึงเฮ็ดคือผีบ้า <laughs> แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าการเฮ็ดยูทูบนี่ มันสิมีทั้งแบบคนทั้งแบบยินดีกับเฮา แล้วก็คนที่แบบ เอ้ย บ่มักในสิ่งที่เฮ็ด เพราะว่าเขายังบ่เข้าใจเฮาเด้ เพราะว่าสิ่งที่เฮามักกับเขามักมันต่างกันพี่น้อง เพราะว่าบ่าวชั่งมักแบบนี้ มักในการเว้าการว่าแบบ คือแบบ สิเว้าจั่งใด มันเป็นชีวิตหนึ่ง มันเป็นครึ่งชีวิตของเฮาเลย แบบเฮาไปหั้นไปนี่นะ คือไปเที่ยวเลยนะ คันบ่ได้จับกล้องนะพี่น้อง เว้าซื่อๆ นะ คันบ่ได้จับกล้องเลย คือแบบ ในการเฮาเดินทางไปคือหั้น คือมันขาดหยังสักอย่างหนึ่ง ก็เลยแบบเวลาบ่าวชั่งไปหั้นไปนี่ ไปเที่ยว หรือว่าไปทำบอกทำบุญอิหยัง ต้องได้จับกล้องถ่ายนะ เพราะว่า เว้าง่ายๆ คือมันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดมาตลอด แล้วก็อยากเฮ็ดให้คนที่เว้าเห็นแหน่พี่น้อง แล้วเขาว่า อุ้ย เฮ็ดไปก็บ่ได้ดอก บางคนเฮ็ด เขาเฮ็ดได้ แต่มึงเฮ็ดน่ะบ่ได้ดอก จั่งซี้เนาะ ก็จะเฮ็ดให้เขาเห็นว่า เออ จักมื้อหนึ่งสิเฮ็ดให้ได้ แต่มื้อนี้ก็ผ่านแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ผ่านแบบสมบูรณ์แบบ 100% เนาะ ยังอีกประมาณสามขั้นตอนพี่น้อง จั่งสิ <coughs> ผ่าน แต่บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถึงเฮาสิบ่มีเวลาถ่าย <laughs> ถึงว่าสิบ่มีเวลาถ่าย ที่จริงมันก็มีเวลาหั้นแหละพี่น้อง แต่เฮาตื่นทันน่ะนะ เพราะว่าเข้างาน 9 โมง บ่ายโมงจั่งซี้ ช่วง 7-8 โมงนี่ก็ไปถ่ายได้แหละ แต่ว่ามันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะนะ เวลาเฮาไป คันเฮาไปเฮ็ดแนวอื่น มันก็สิเสียเวลาพักผ่อนบ่อนนี้ไป แล้วมันก็สิยังสิเมื่อยกว่าเก่าหั้นแหละ ก็เลยหาแต่วันหยุด คือมื้อนั้นวันหยุดก็ไปหาน้อง ก็ถ่ายคลิปลงช่อง แล้วก็เฮ็ดงาน หาก็ได้หยุดอีกมื้อนี้เป็นวันจันทร์ พอดีอาทิตย์หนึ่ง พอดี 6 มื้อพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหั้นนะ ก็อยากลงซุมื้อแหละ แต่ว่ามันบ่มีเวลาไปถ่ายเลย เพราะว่าเฮ็ดงานแต่กลางเว็นฮอดกลางคืนเลยเด้ มันบ่ได้แบบว่าเฮ็ดงานกลางเว็นแล้วก็เลิกประมาณ 5-6 โมงแลง แล้วก็มีกลางคืนไปถ่ายไปซี้นะ จักคันว่าเปลี่ยนงานใหม่แบบนี้นะ เฮ้ย ปิดเพลงก่อนดู ข้อยถ่ายคลิปอยู่ เพราะว่าเฮ็ดงานแต่ช่วงเข้า 9 โมงนี่ก็ 4 ทุ่มพุ้นเลิกนี่ มันก็เบิดเวลาแหละ เฮ้ย ปิดเพลงก่อนดูหยังวะ <coughs> มันก็เลยแบบบ่มีเวลาถ่ายนั่นแหละ จะได้กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ ที่เข้ามาติดตามช่องชั่งไผ่ล้อม จนฮอดผู้ติดตามฮอด 1,000 คนพี่น้อง หลังจากเฮ็ดมา 1 ปีกว่า <laughs> ถึงสิช้ากะมันมาด้วยเหื่อแฮงเฮาเองพี่น้อง มันมาด้วยแบบเฮาขยันถ่ายแหละ สิว่าขยันขี้คร้านนั่นแหละ <laughs> ทิตย์หนึ่งได้ลงคลิปหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ สิพยายามถ่ายคลิปลงตลอดตลอดพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันเดินทางมาครึ่งทางเลยเด้ ครึ่งทางแล้ว ช่องผ่านไปแล้ว มีแต่เฮ็ดให้ฮอด 10 เหรียญ แล้วก็เพิ่นสิส่งพินมาให้ แล้วก็ยืนยันพิน แล้วก็เฮ็ดให้ฮอด 100 เหรียญ แล้วก็แบบได้เงินนี่แหละ ไปเบิ่งในช่องเขาที่ไปศึกษามาแหละพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะ มาขอบใจพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามช่องบ่าวชั่งมาโดยตลอดเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง